ในที่ที่ไม่มีใครพูดถึง มีเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน มีรอยแผลที่ไม่มีวันลบเลือน และมีเรื่องราวจากสถานที่ที่ไม่มีอยู่ในแผนที่โลก นี่คือคำสารภาพจากอดีตผู้คุมค่ายกักกันในเกาหลีเหนือ ผู้ที่เคยเป็นผู้ลงโทษก่อนจะกลายเป็นผู้เปิดเผยความจริง พวกเขาเหล่านั้นเคยเฝ้ามองนักโทษถูกยิงต่อหน้า โดยไม่แม้แต่จะกระพริบตา เขาเคยเห็นผู้คนถูกลากตัวไปแล้วไม่มีวันกลับมา และวันนี้เขาคือคนที่ลุกขึ้นมาเล่าความจริง เรื่องราวจากค่ายนรกเกาหลีเหนือ สถานที่ที่ไม่มีใครควรลืม คำสารภาพที่หนึ่งฉันชื่อ Ahn Myong-chol อดีตผู้คุมค่ายกักกันแห่งเกาหลีเหนือ ฉันเคยทำงานในค่ายมาแล้วมากกว่าสามแห่ง ฉันเริ่มทำหน้าที่ผู้คุมตอนอายุ สิบเก้า ปีหลังจากรับราชการทหาร ปกติชายเกาหลีเหนือจะเกณฑ์ทหารตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด แต่ฉันได้รับสิทธิพิเศษเข้าเกณฑ์หลังเรียนจบมหาวิทยาลัย งานแรกของฉันคือเฝ้ารั้วลวดหนามในตอนกลางคืน หน้าที่คือป้องกันไม่ให้นักโทษหลบหนีออกจากค่าย หลังจากนั้นฉันได้เลื่อนขั้นเป็นคนขับรถส่งอาหารให้ผู้คุม เมื่อทำหน้าที่นี้ครบสามปีฉันจึงได้เข้าไปทำงานในตัวค่าย ตอนแรกฉันคิดว่าค่ายขังนักโทษเพื่อปลูกฝังให้รักชาติ และสอนให้เกลียดเกาหลีใต้กับอเมริกา แต่ทันทีที่เข้ามาผู้คุมที่อยู่มาก่อนสั่งฉันว่า อย่าพูดและอย่ายิ้ม พวกเขายังสั่งว่าถ้านักโทษพยายามหลบหนีหรือขัดขืน ฉันมีสิทธิ์ฆ่าได้ทันที เราถูกปลูกฝังว่าอย่ามองนักโทษเป็นมนุษย์ ใครที่หลบหนีหรือทำผิด จะถูกฆ่าโดยไม่มีข้อยกเว้น และถ้าผู้คุมคนไหนกำจัดนักโทษได้ เขาหรือครอบครัวจะได้รับสิทธิพิเศษ เช่นลูกได้เรียนมหาวิทยาลัย ในค่ายกักกันการทรมานและฆ่าคนกลายเป็นเรื่องปกติ ฉันพูดได้เต็มปากว่า นักโทษในค่ายกักกันพวกนั้น ไม่เคยได้รับการปฏิบัติอย่างมนุษย์เลย ในสายตาของผู้คุม พวกเขาก็แค่หมูตัวหนึ่งเท่านั้น ไม่เคยมีคำสั่งให้ตีพวกเขา แต่พวกเราถูกปลูกฝังมาแบบนั้น ให้ทรมานเขา และฆ่าเขา โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย เพราะงั้นไม่ว่าจะเป็นตอนทำงาน หรือแม้แต่ตอนที่เราต้องการคนเช็ดโต๊ะ หรือขัดรองเท้า เราก็จะเรียกพวกเขามาสักคน แล้วถ้าเขามาช้า เขาก็จะถูกทุบตี จนสาหัส หรืออาจเสียชีวิตได้เลย บางครั้งผู้คุมจะอ้างว่ากำลังฝึกฝนสำหรับสงครามจริง แล้วก็เรียกพวกเขามา เพื่อทุบตีอย่างรุนแรง ฉันเองก็เคยตีชายหลังค่อมคนหนึ่งจนเกือบตาย ในตอนนั้นฉันแค่คิดว่ามันคือเรื่องปกติสำหรับคนที่ไม่รักชาติ ระบบการคุมขังในค่ายนั้นเข้มงวดมาก จนแทบไม่มีใครหลบหนีได้เลย ถ้าเรากำจัดนักโทษเฉยๆ เราจะไม่ได้รับสิทธิพิเศษอะไร แต่ถ้าเรากำจัดคนที่พยายามหลบหนีได้ เราจะได้รับสิทธิพิเศษนั้นทันที ฉันจำได้ว่าเพื่อนคนหนึ่งของฉัน เคยช่วยนักโทษให้หลบหนี และขณะที่นักโทษคนนั้นกำลังปีนรั้วออกไป เพื่อนของฉันก็ยิงเขาทันที จากนั้นก็ได้รับสิทธิพิเศษและได้ออกจากการเป็นผู้คุม ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยทันที ภายในค่ายกักกัน มีศูนย์ขังสำหรับผู้ป่วย และคนที่ทำงานไม่ไหว ในช่วงเวลากลางวัน พวกเขาจะไม่ได้รับอาหารเลย และถ้ามีข้ออ้าง จนถูกลงโทษอดอาหารครบสามครั้ง พวกเขาจะถูกส่งไปขังในค่ายอีกที่หนึ่ง ซึ่งไม่มีทางรอดกลับมาได้แน่นอน ด้านการใช้แรงงานก็โหดร้ายไม่แพ้กัน ตั้งแต่ทำไร่ ไปจนถึงงานในเหมืองถ่านหิน ตลอดทั้งวัน โดยมีข้าวโพดเพียงสองฝักต่อมื้อเท่านั้น ฉันเคยเห็นนักโทษมากมายถูกฆ่าตาย โดยเฉพาะจากการถูกตี มีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันเห็นชายอายุราว สี่สิบถึงห้าสิบ ปี เขาทำงานแบกของอย่างหนัก พออายุมากขึ้น เขาก็ทำงานช้าลง หัวหน้าผู้คุมจึงใช้เท้าเหยียบหลังเขาตอนที่เขาล้ม แล้วใช้แท่งเหล็กตีซ้ำหลายครั้ง วันถัดมาฉันก็ได้ข่าวว่าเขาเสียชีวิตแล้ว ในบางวัน ถ้าเจ้าหน้าที่อารมณ์ดี พวกเขาก็จะไม่โหดร้ายมากนัก แต่ถ้าวันไหนทะเลาะกับภรรยา หรืออารมณ์เสียขึ้นมา ทั้งค่ายก็จะเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องของนักโทษ ฉันเคยเห็นนักโทษถูกตีจนลูกตาหลุด บางคนกระดูกหักจนโผล่ออกมานอกเนื้อ แล้วผู้คุมก็ยังโรยเกลือลงไปบนแผลอีกด้วย ตอนแรกที่เห็นฉันรู้สึกตกใจ แต่เมื่อเห็นมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันก็เริ่มชินชา และในที่สุดก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลย ครั้งหนึ่ง ตอนที่ฉันได้รับหน้าที่ไปควบคุมผู้ต้องขังที่ต้องทำงานแถวแถวคอกหมูของค่าย ฉันได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง อายุประมาณ ยี่สิบหก ปี หัวหน้าของฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เขาไม่ได้ปฏิบัติกับเธอเหมือนมนุษย์ด้วยซ้ำ เขาเพียงเดินเข้าไปแล้วขืนใจเธอ ภายหลัง แม้ว่าหัวหน้าของฉันจะโดนจับได้ แต่เขาถูกลงโทษแค่เพียงลดยศเท่านั้น ส่วนผู้หญิงคนนั้นถูกย้ายไปค่ายอื่น และไม่มีใครพบเธอเลย ตลอดหนึ่งปีหลังจากนั้น ฉันได้พบเธออีกครั้ง และได้พูดคุยกับเธอ จนได้เห็นร่องรอยไฟไหม้อย่างรุนแรงที่แผ่นหลังและร่างกายของเธอ เธอไม่สมควรถูกลงโทษแบบนั้น เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลย หลังจากนั้นผ่านไปหกเดือน ฉันได้พบเธออีกครั้งที่โกดังเก็บข้าวโพด ซึ่งนักโทษต้องทำงานที่นั่นในค่ายกักกัน ฉันเห็นขาข้างหนึ่งของเธอขาดและเธอสวมขาเทียม ที่ทำจากยางรถยนต์เก่าๆ เธอเล่าให้ฉันฟังว่า เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกเหมืองถ่านหินทับขาของเธอ ในขณะที่เธอทำงานในค่าย แต่เจ้าหน้าที่ในค่าย ไม่คิดแม้แต่จะรักษาเธอ ตอนนี้สิ่งเดียวที่เธอทำได้ก็คือแยกเมล็ดข้าวโพด เพื่อแลกกับเศษอาหาร และมีชีวิตอยู่ต่อไป เหตุผลที่เธอมาอยู่ที่นี่ เพราะพี่ชายและพ่อแม่ของเธอ ถูกตัดสินให้เป็นนักโทษทางการเมือง และเธอถูกจับมาอยู่ในค่ายกักกัน ตั้งแต่อายุห้าขวบ ฉันพบเธอเมื่อเธออายุ ยี่สิบหก ปี นั่นหมายความว่าเธออยู่ที่นี่มา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ฉันคิดว่าตอนนี้เธอคงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว นอกจากนั้นในโรงงานผลิตอาหารแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในค่ายกักกัน โรงงานนั้นผลิตซอสถั่วเหลือง คุกกี้ และถั่วอัดบด จะเป็นโรงงานที่มีแต่ผู้ต้องขังหญิง อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ผู้หญิงเหล่านี้กลายเป็นทาสทางเพศของเจ้าหน้าที่ผู้คุมทั้งหมด พวกเธอถูกบังคับให้สวมเพียงชุดคลุมสีขาวบางๆ และไม่มีกางเกงชั้นในให้ใส่ เขากล่าวว่า ฉันไม่มีภาพหรือความทรงจำที่ลืมไม่ลง เพราะฉันไม่ใช่เหยื่อ ฉันเป็นผู้ก่อเหตุ ดังนั้น ฉันจึงไม่มีฝันร้าย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ในความทรงจำของฉัน นั่นคือเด็กผู้หญิงสองคนในค่ายกักกัน ที่พยายามเขี่ยเศษอาหาร จากบ่อน้ำเก่าๆที่ปนเปื้อน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งใช้เท้าถีบเด็กๆเหล่านั้นลงไปในบ่อน้ำ บ่อน้ำนั้นลึกมาก เด็กๆเหล่านั้นจมน้ำ และสิ่งที่เจ้าหน้าที่เหล่านั้นทำต่อจากนั้น คือหัวเราะ และยืนดูเด็กๆเหล่านั้นจมน้ำตายช้าๆ ในตอนนั้น ถึงฉันอยากช่วย แต่ฉันก็ช่วยไม่ได้ และฉันรู้สึกเสียใจมากๆ ฉันเคยคิดว่าการตี หรือการทรมานนักโทษในค่ายกักกัน เป็นเรื่องปกติ และเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ เพราะฉันเป็นผู้คุม และเชื่อว่าต้องลงโทษคนที่ไม่รักชาติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ฉันมีโอกาสได้พูดคุยกับนักโทษเหล่านั้น และฉันก็ได้รู้ว่าหลายคนไม่ได้มีความผิดอะไรเลย เมื่อฉันเห็นผู้สูงอายุคุกเข่าต่อหน้าผู้คุมหนุ่ม พยายามอ้อนวอนขอความเมตตา แต่กลับถูกปฏิเสธและทุบตี หัวใจของฉันก็เหมือนจะแตกสลาย ฉันคิดว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรทำต่อกัน ในเรือนจำล้างสมอง หรือเรือนจำทหารในเกาหลีเหนือ ผู้คนยังมีสิทธิ์ที่จะถูกปล่อยตัวเมื่อรับโทษครบกำหนด แต่ในค่ายกักกันนักโทษทางการเมือง พวกเขาไม่มีสิทธิ์แบบนั้นเลย อย่างไรก็ตาม ฉันอาจพูดไม่ได้เต็มปากว่าฉันเสียใจกับสิ่งที่เคยกระทำลงไป แต่อย่างน้อย ฉันไม่ได้อยู่ที่นั่น และไม่ได้ทำอย่างนั้นตลอดทั้งชีวิต อย่างน้อย ตอนนี้ฉันก็เป็นอิสระ และนี่คือคำสารภาพทั้งหมดของ Ahn Myong-chol แม้เขาจะเคยเป็นหนึ่งในผู้คุมที่ค่ายกักกันเกาหลีเหนือมานานถึง แปด ปี แต่วันหนึ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในช่วงลาพักเขากลับไปที่บ้านเกิดและพบความผิดปกติอย่างหนัก พ่อของเขาหายตัวไปและสมาชิกในครอบครัวก็หายไปจากหมู่บ้าน ไม่มีร่องรอยไม่มีคำอธิบาย เมื่อกลับไปที่ค่ายเขารู้ทันทีว่าครอบครัวของเขาอาจถูกส่งไปยังค่ายกักกันเช่นเดียวกัน และตัวเขาเองก็เริ่มถูกเพ่งเล็งอย่างใกล้ชิด ภายใต้ความกดดันเขาตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุดในชีวิต เขาเขียนจดหมายด้วยเลือดของตัวเองแสดงความภักดีต่อคิมจองอินเพื่อหลอกเจ้าหน้าที่ระดับสูงให้ลดความระวังลง ในคืนหนึ่งหลังจากทำงานกะดึกเสร็จเขาคว้าปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด พร้อมอาวุธพกติดตัว แล้วขับรถบรรทุกออกจากค่ายท่ามกลางความมืดและความหวาดกลัว เขาบอกว่านักโทษสองคนพยายามหนีไปกับเขาด้วย แต่ระหว่างทางพวกเขากลับเปลี่ยนใจด้วยความกลัวและลงจากรถหายตัวไปในความมืด แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากไปต่อ เขามุ่งหน้าสู่แม่น้ำตูเมน จุดชายแดนที่กั้นระหว่างเกาหลีเหนือและประเทศจีน แม่น้ำที่กว้างลึกและเย็นเฉียบ เขาลงจากรถและว่ายน้ำข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามด้วยชีวิตเป็นเดิมพัน ในที่สุดเขาก็ถึงแผ่นดินจีน เป็นอิสระครั้งแรกในชีวิต และจากที่นั่นเขาค่อยๆเดินทางต่อมายังเกาหลีใต้ วันนี้ Ahn Myong-chol ไม่ใช่ผู้คุมค่ายกักกันอีกต่อไป แต่กลายเป็นหนึ่งในเสียงสำคัญที่ออกมาเปิดโปงความโหดร้ายที่เคยเกิดขึ้นภายในค่ายกักกันของเกาหลีเหนือ นอกจากนี้ผู้ที่หลบหนีออกมาบางส่วน ยังได้เล่าเพิ่มเติมอีกว่า ค่ายกักกันในเกาหลีเหนือ เปรียบเหมือนนรกที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อกักขังมนุษย์ด้วยกันเอง ผู้คนที่ถูกส่งเข้าไปในค่าย ส่วนใหญ่มักไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองทำผิดอะไร พวกเขาเพียงแค่พูดบางประโยคผิดในที่สาธารณะ หรือบางครั้งก็เป็นเพียงลูกหลานของผู้ที่เคยวิจารณ์รัฐบาล ก็สามารถถูกส่งตัวเข้าไปอยู่ในค่ายได้ทันที โดยไม่ต้องมีการไต่สวนใดๆทั้งสิ้น ในค่าย ทุกวันจะเริ่มต้นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง นักโทษจะถูกปลุกขึ้นมาเพื่อยืนเคารพภาพผู้นำ ก่อนจะถูกส่งไปทำงานหนักตลอดทั้งวัน โดยไม่มีวันหยุดไม่มีคำว่าพัก อาหารในแต่ละวันมีเพียงข้าวโพดบดผสมเกลือหยาบ บางครั้งก็มีรากไม้หรือเปลือกไม้ปนอยู่ด้วย คนที่กินช้าเกินไปหรือเก็บเศษอาหารไว้ จะถูกตีด้วยไม้หรือถูกขังลำพังในห้องมืดหลายวัน คนที่พยายามหนี หากถูกจับได้ จะถูกนำมาประจานต่อหน้าคนทั้งค่าย บางรายถูกแขวนคอ บางรายถูกบังคับให้เพื่อนนักโทษร่วมกันทำร้าย เพื่อแสดงความภักดีต่อผู้นำ และเพื่อให้เกิดความหวาดกลัวในหมู่ผู้ถูกกักขัง บางคนที่รอดออกมาได้ ยังเล่าว่ามีโซนพิเศษ ในค่ายกักกัน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่นักโทษจะถูกส่งไป หากถูกกล่าวหาว่าพยายามหลบหนีหรือไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ที่นั่นไม่มีใครได้ออกมาอีกเลย นักโทษในโซนนั้นจะถูกบังคับให้ทำงานในพื้นที่อันตราย เช่นเหมืองใต้ดินที่แทบไม่มีอากาศถ่ายเท หรืองานหนักที่ต้องใช้แรงเกินขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ คนที่ล้มลงกลางงานไม่มีใครได้ช่วย บางครั้งแม้แต่การหายใจเสียงดัง ก็อาจกลายเป็นเหตุให้ถูกลงโทษ มีอดีตผู้รอดชีวิตคนหนึ่งเล่าว่า เขาเคยเห็นชายคนหนึ่ง ถูกสั่งให้คุกเข่ากลางลานหิมะ เพราะแค่แอบเก็บเศษมันฝรั่งที่ตกพื้น เขาต้องอยู่ท่านั้นนานหลายชั่วโมง โดยที่ไม่มีรองเท้า หรือเสื้อกันหนาว สุดท้ายชายคนนั้นหมดสติ และไม่มีใครพูดถึงเขาอีกเลยในวันต่อมา ในค่ายกักกัน การหายตัวไปเงียบๆเป็นเรื่องปกติ นักโทษทุกคนจะค่อยๆเรียนรู้ว่า ห้ามมองตาผู้คุม ห้ามซักถาม ห้ามแสดงความรู้สึก เพราะแม้แต่รอยยิ้มเล็กๆ หรือแววตาที่แสดงความโกรธ ก็อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการลงโทษ ที่นั่นไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง และที่น่ากลัวที่สุดคือไม่มีใครจากโลกภายนอกได้รับรู้ นอกจากคำสารภาพของอดีตผู้คุมแล้ว ยังมีผู้หลบหนีจากค่ายกักกันจำนวนมาก ที่เล่าเหตุการณ์สุดสะเทือนใจ หนึ่งในนั้นพูดถึงการลงโทษที่โหดร้ายแบบไม่ต้องใช้เหตุผล มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุเพียง สิบสี่ ปี ถูกจับได้ว่าแอบเก็บเมล็ดข้าวที่ตกจากรถขนอาหาร บทลงโทษไม่ใช่แค่การตะโกนด่าหรือบังคับให้ทำงานหนัก แต่เขาถูกลากออกมาต่อหน้าเพื่อนนักโทษทั้งหมด ถูกมัดมือไพล่หลัง แล้วผู้คุมก็ใช้ไม้กระบองที่มีโลหะหุ้ม ฟาดใส่หลังเขาอย่างแรง พวกเขาเพียงได้ยิน เสียงกระบองกระแทกกระดูก และเสียงฟาดซ้ำที่หัวจนเด็กหมดสติ แล้วพวกเขาก็ปล่อยให้เด็กคนนั้นนอนนิ่งอยู่บนพื้นดินเย็นเฉียบ โดยไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปช่วย แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกที่สุดคือวันถัดมา นักโทษคนอื่นต้องลากศพของเด็กคนนั้น ไปฝังหลังเขตค่าย โดยใช้มือเปล่าขุดด้วยเศษไม้และหิน มีบางรายเล่าอีกว่า เคยเห็นนักโทษสูงวัยถูกบังคับให้แบกก้อนหินขนาดใหญ่ เดินวนรอบสนามหลายชั่วโมง เพียงเพราะอายในแถวฝึก จนสุดท้ายหมดแรงล้มลง และโดนลากออกไปโดยไม่มีใครได้เห็นเขาอีก เสียงร้องขอชีวิต กลายเป็นเสียงที่คุ้นชิน และบางครั้งนักโทษบางคนก็เริ่มไม่ขอร้องอีกแล้ว เพราะพวกเขารู้ว่ามันไม่มีใครฟัง ไม่มีใครช่วย และไม่มีใครจำได้ว่าเขาคือใคร แม้ภาพที่พวกเขาเล่าอาจดูเกินกว่าที่ใครจะเชื่อ แต่นี่คือความจริงที่ยังคงเกิดขึ้นในมุมหนึ่งของโลก และบางเสียงที่หลุดรอดออกมา คือเสียงจากนรกที่ไม่มีใครอยากฟัง แต่จำเป็นต้องได้ยิน เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ นี่เป็นเพียงเสียงส่วนน้อย ที่ออกมาเล่าเกี่ยวกับเกาหลีเหนือเท่านั้น ยังมีผู้คนและเรื่องเล่าอีกมากมาย ที่รอให้คุณมาพิสูจน์ คอมเมนต์บอกเรานะถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทหน้าที่นี่ Mystic Ghost